สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจร้านสตูลเพลินเครื่องประดับไข่มุกนะคะ วันนี้ดีมีคอลเลกชันใหม่มาแนะนำนี่เลยค่ะ น้องเป็นสร้อยคอไข่มุกเอดิสันสี two-tone นะคะ ขาวเทานะคะ ร้อยคั่นกับเม็ดเงินแท้ชุบทองนะคะ เส้นนี้ขนาดไข่มุกของน้องอยู่ที่ เก้าถึงสิบสอง มิลนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ นิ้วนะคะ มาพร้อมกับตะขอ infinity สามารถถอดแยกได้นะคะ ในส่วนของเส้นนี้นะคะ สามารถสวมใส่เป็นหนึ่งเส้นได้ เป็นเส้นยาวได้ หรือจะสวมใส่เป็นสองเส้นแบบนี้ก็สามารถสวมใส่ได้นะคะ ลาสเตอร์เงาวาวมากร่องรอยมีบ้างเล็กน้อยตามธรรมชาตินะคะ แต่ไม่มีผลต่อการสวมใส่ใช้งาน หากพี่ๆท่านใดสนใจในส่วนของเส้นนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมใน inbox ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย